เลือกเองได้เลยครับพี่อ่าถุงละสี่สิบห้าครับผมเลือกเองได้ทุกชิ้นเลยนะครับผมก็จะเป็นไส้
อ่าเลือกได้เลยครับ ต้มแซ่บ
เลือกได้มีไส้มีขอบขาวขอบดำ มีเนื้อปากน้ำนะครับผมก็จะเป็น
ๆอ่าน้องครับครับ
ครับครับผมแปดสิบบาทครับ
แล้วก็หลายๆอย่างมีม้ามปอดตัวเดียวอันเดียวก็
ขอบคุณนะครับครับ
สวัสดีครับ
มีนะ เป็นตัวเดียวอันเดียวก็มีนะพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้แบ่งเป็นตัวเดียวอันเดียวเป็นบางวันนะครับเป็นไส้แบบนี้
ตัวเดียวอันเดียวก็มีครับ
เป็นตัวเดียวอันเดียวเลือกได้เอ็นแก้วนะเอ็นแก้ว
กลางรถกลางเลย
เอ็นแก้วไปเปื่อยเนื้อตับเอ็นแก้วไส้
หกสิบบาทครับ
ขอบขาวขอบดำเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ผมปุ้ยออนทัวร์พี่
อาปุ้ยออนทัวร์นะครับผมทำมานานหรือยังครับพี่
ครับ อ๋อประมาณปีกว่าแล้วพี่ก็
โอ้สุดยอดแล้ว
ก็ผ่านกฎแล้วพี่
เยอะแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วเอฟ
ครับ
ซี สุดยอดแล้วทำมาปีกว่าแล้วสุดยอดครับ
ครับปีกว่าพี่
ขอให้สู้ๆรวยๆเฮงๆเช่นกันเด้อ
สาธุพี่ก็รวยๆเช่นกันครับ
ครับผมเช่นกันครับขอบพระคุณมาก
ครับ ครับผมสรพรรณขั้นเทพ
รถรถรถอะไรครับผม
อ่าเอา
มีอ่อนกลางจัดครับน้ำข้นน้ำใส
เอาน้ำใส เอากลางๆครับ
รถกลางน้ำใสได้ครับผมเอาน้ำมีน้ำน้อยครับพี่
ครับน้อง อะไรนะ อ่ะถือให้หน่อย เดี๋ยวจะจ่ายตังค์น้อง
ตั้งพิษบ่ ตั้งต้มยังไง
ไปไปว่าจ้าต้มขมไปค่อยสร้างต้มพีชอ่ะ
ช่างเปรี้ยวบ่เป็นยังหอผมไปใช้เดี๋ยวให้ไปใส่เอง
สรพรรณขั้นเทพ
ครับตอนนี้ขอโทษหลายๆจ้าร้อยสิบบาทครับผม ได้บ่
มีเนื้อมีหมูนะครับเพื่อนๆ
เอาต้มขมต้มเปรี้ยวครับ
ซื้อเหรอ
เปรี้ยวกลางเปรี้ยวจัดนี่เลย รสจัด เปรี้ยว
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
ฮะ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
งานโอ้เอาน้ำข้นเนาะ เอาเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะครับผม ผมนี่ผมเป็น เมื่อกี้นี้อยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ ร้อยสิบบาทครับน้ำถ้วยครึ่งเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ เป็นเป็นเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเนาะ ประมาณนี้นะลองชิมได้นะครับ
มาตลาดท่าดินแดงนี่ต้องมาชิมร้านพี่เขาครับ
ครับผม
อุดหนุนก็ได้
อ่า
สองครึ่ง เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆครับผมตอนนี้อยู่ที่เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ
ก็มาอุดหนุนพี่ก็ได้นะครับ ตลาดท่าดินแดงครับตลาดนัดท่าดินแดงครับวันนี้วันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
เผ็ดเปรี้ยวๆน้ำข้นเนาะน้องหลานเนาะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆน้ำ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ต้มแซ่บ อ่าต้มเนื้อต้มเปื่อย
ฮะ ไม่ใช่ อะไรนะน้ำใส โอ้ไปแล้วนะบอกน้ำข้น ทานไหมได้ไหมเดี๋ยวลอง อันนี้ถ้าลูกค้าสั่งผิดเมื่อกี้นี้บอกไม่ทันเนาะว่าเอาน้ำข้นก็ แต่จะเปลี่ยนเป็นน้ำใสลองชิมดูก่อนครับช้อนอยู่ข้างหน้า ชิมแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไม่ได้เดี๋ยวผมเอาน้ำใสให้ ก็คือพี่ต้องไป ไปเคลื่อนย้ายน้ำเอาเนื้อเอง สามารถที่จะเปลี่ยนให้ได้นะถ้าลูกค้าสั่งผิดนะครับ ถ้าจะยืนยันว่าเอาน้ำใสชิมไหมรับได้ไหม เอารับเลยนะหรือว่าถ้าเอาไม่ได้พวกเขาก็จะทำน้ำให้อีกเป็นน้ำใสถุงหนึ่งเดี๋ยวให้ไปชิมเอาเลยโดยไม่ต้องเพิ่มราคา ให้ฟรี ครับเงียบหลายพี่น้องครับช่วงนี้ นี่ร้อยสิบบาทนะครับผม สวัสดีครับทักทายครับทักทายครับทักทายครับสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ใน
อ่า
YouTube แล้วก็ใส่ชูรสนอกเป็นกระโรนมาจากคนวาครับผมแสบไม่รู้อยู่ ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ตลาดท่าดินแดงนะครับอยู่ที่ตลาดท่าดินแดง
พี่เขากำลังไลฟ์อยู่
ครับผมแล้วก็
รบกวนนะพี่อ่า
ช่วงนี้ก็เงียบนะครับผม ไม่รู้ว่าลูกค้ายังไม่ได้เลิกงานนะครับเนาะ
เป็นวันเนี่ยเลิกงานพี่ครับ
ก็เดี๋ยวก็ว่าครับ เป็นแม่บ้านพ่อบ้านเดินทาง
อ่าเลิกงานห้าโมงครึ่งครับพี่
จรแต่กับเขากับน้ำ
ครับ
ครับกับเขากับน้ำกับมีหลายอย่างให้เลือกขอบคุณอันนี้แน่คุณอันนี้แน่
ครับ ก็
ครับตอนนี้ก็อาจขึ้นมาเรียกชีพเราน้ำล้างเอ้ยน้ำราด ตรงนี้เนี่ยเชี่ยนาลาน้ำราดให้มันสะอาดแนวไหนมันงามๆขีบขึ้น ครับผม
พี่มาขายทุกทุกจันทร์บ่ครับหรือว่า
จันทร์พฤหัสเสาร์สามมื้อครับ
อ๋อจันทร์พฤหัสเสาร์นะพี่ครับ
ครับผม มาสามวันเลยครับผม
ครับมาสามวันมาเจอพี่เขาได้ครับอ่าเพื่อนๆอ่าสรพรรณขั้นเทพครับ
ครับผม ครับผมสรพรรณขั้นเทพต้มแซ่บครับผมในเพจยูทูบสั่งได้นะครับ
ครับ สรพรรณขั้นเทพต้มแซ่บ ครับ
แล้วก็สรพรรณขั้นเทพต้มแซ่บเนาะมีอยู่ในเพจ YouTube TikTok นะครับผม
มี YouTube
หรือว่าจะติดตามช่อง
Facebook TikTok นะพี่
อ่า
ครับ
ได้ Facebook TikTok อยู่ในเพจด้วย
ครับ ครับ
ในเพจหรือ Facebook นะครับผม
ก็มาเจอพี่เขาได้
ก็หรือจะติดตามของพี่ก็อ่าอะไรนะ
ผมปุ้ยออนทัวร์พี่
อ่าปุ้ยออนทัวร์นะครับผมทำมานานหรือยังครับพี่
ครับ อ๋อประมาณปีกว่าแล้วพี่ก็
โอ้สุดยอดแล้ว
ก็ผ่านกฎแล้วพี่
เยอะแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วเอฟ
ครับ
ซี สุดยอดแล้วครับทำมาปีกว่าแล้วสุดยอดครับ
ครับปีกว่าพี่
ขอให้สู้ๆรวยๆเฮงๆเช่นกันเด้อ
สาธุพี่ก็รวยๆเช่นกันครับ
ครับผมเช่นกันครับขอบพระคุณมาก
ครับ ครับผมครับ
ตอนนี้ก็รอลูกค้าอยู่เนาะ
อ่าลูกค้ามาแล้วพี่อ่า
ก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็
ครับ
ทำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเลยบัดนี้
อ่า
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดท่าดินแดงของเรานะครับผม บริเวณนี้ไปใช้นะครับ
ครับ
เตรียมนี้จะแนวเป็นอาเซียบมาค่ะ
แมนครับของขายหลายๆพี่เดี๋ยวผมไปดูหมูเด้อเดี๋ยวผม
ครับ
จะซื้อต้มแซ่บหมูพี่ไปกิน
ครับ
ครับ
ปู
อันนี้หมูใช่ไหมน้อง
ครับผมฝั่งนี้หมูครับ
ครับอ่าเดี๋ยวนะ
มีครบทุกอย่างครับผมลิ้นกระเพาะเนื้อเปื่อยเนื้อนิ่มครับผม
เราจะเดินกลับบ้านแล้ว
ได้แล้วครับ
ซื้อปลาได้เลยเดิน
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวนะ
สั่งน้องก็ทำให้แล้วก็ถ่ายไปได้เลย
ครับผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆพี่อ่า
มาแล้วเจอดำได้ครับผม
อ่ะพออ่ะใส่เลย อ่ะพอแล้วน้องเอาแค่นี้แหละครับ
เนี่ยครับอันนี้เป็นต้มแซ่บลวกจิ้มครับผม
ครับ อ่าต้มแซ่บลวกจิ้มหมูครับ
อันนี้ที่แปดสิบบาทครับ
ครับผมแปดสิบบาทสรพรรณขั้นเทพ
รสรสรสอะไรครับผม
อ่าเอา
มีอ่อนกลางจัดครับน้ำข้นน้ำใส
เอาน้ำใส เอากลางๆครับ
รส รสกลางน้ำใสได้ครับผมเอาน้ำมีน้ำน้อยครับพี่
ครับน้อง อะไรนะ อ่ะถือให้หน่อย เดี๋ยวจะจ่ายตังค์น้องครับ อ่ะ
แปดสิบบาทรสกลางน้ำใส
เลือกได้นะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ด้วยครับพี่น้องครับทักทายครับ
ดูพี่เขาไลฟ์อยู่ครับอ่ามาอุดหนุนพี่ก็ได้ครับ
สวัสดีครับแต่ละหัวใจนะครับ
รสกลางน้ำใสครับผมมาดีครับป้าเรียกได้ทั้งในครับผม
เอาเลยพี่ครับ
ครับผม ฝากมาอุดหนุนเลยนะครับเด้อ จานเบิ้งรู้จานผ่านไหม
ชิมไหมครับผม
อ่าไม่เป็นไรน้อง
ไม่ชิมนะครับ
ไม่ชิมครับอร่อยแน่นอนครับ
กินได้นะแล้วก็ดูหม้อของน้องได้นะครับ
ครับ
เอาหมูเนี่ยครับ
นี่ครับผม
สวัสดีครับบ้ายลาบผมต้มเปรี้ยว
เนี่ย อันนี้เป็นหมูนะครับ
ครับผม
ใส่ถุงกันนะโอ้หกสิบบาท
นี่น้ำใส่บ่ครับผม
จะเอาต้มก็เลือกได้ครับ
อันนี้เป็นหน้าน้ำตัวครับ
ใส่ตัวมันบ่
แม่นครับผม
เอาตัวนี้ก็ได้ครับผม
ต้มขม อ่าเลือกเองได้เลยครับพี่อ่าขีดละสี่สิบห้าครับผมเลือกเองได้ทุกชิ้นเลยนะครับผมก็จะเป็นไส้
อ่าเลือกได้เลยครับ ต้มแซ่บ
เลือกได้มีไส้มีขอบขาวขอบดำ มีเนื้อปากน้ำนะครับผมก็จะเป็น
ๆอ่าน้องครับครับ
ครับครับผมแปดสิบบาทครับ
แล้วก็หลายๆอย่างมีม้ามปอดตัวเดียว
ขอบคุณ
ครับ
อันเดียวก็
นะครับครับ
ผมสวัสดีครับ
มีเนาะ
เอ่อตัวเดียวอันเดียวก็มีครับ
เป็นตัวเดียวอันเดียวก็มีนะพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้แบ่งเป็นตัวเดียวอันเดียวเป็นบางวันนะครับเป็นไส้แบบนี้ เป็นตัวเดียวอันเดียวเลือกได้เอ็นแก้วนะเอ็นแก้ว
เป็นกลางรถกลางเลย
เอ็นแก้วไปเปื่อยเนื้อตับเอ็นแก้วไส้
หกสิบบาทครับ
ขอบขาวขอบดำเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวเดียวอันเดียวก็มีเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็เป็นเนื้อเปื่อย อันนี้เป็นเอ็นแก้วเอ็นแก้วสดมีเนาะเอ็นแก้วสดจะเป็นอีกแบบนี้เอ็นแก้วสด
เออน่าทาน ขอบคุณนะพี่ไปนะครับสวัสดีพี่ขายดีๆครับครับผมครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับผมขอให้รวยๆเฮงๆครับ
เช่นกันครับพี่ขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับเช่นกันครับขอบพระคุณเป็น
อ่ะ